สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่ๆหน้าช่อง YouTube ทุกท่านและก็ทุกๆคนด้วยนะครับผมก็กลับมาสู่ในช่วงฟุตบอลที่น้อยอีกแล้วนี่ครับพอพักเบรกจากฟุตบอลทีมชาติกันไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวในช่วงประมาณอีก สองสาม วันข้างหน้าหรือประมาณสัก วันศุกร์วันเสาร์นะครับฟุตบอลจากยุโรปนะครับหรือลีกใหญ่เนี่ยจะเริ่มกลับมาเตะนะครับผมก็ต้องให้นักเตะที่ไปติดทีมชาติเนี่ยคอยพักคอยทยอยไปนะครับผมก็วันนี้กลับมา move ในเกมลีกเนี่ยผมเราก็อาจจะต้องโฟกัสไปในศึกฟุตบอล เช้ามืดเลยซะส่วนใหญ่นี่ครับผมวันนี้เหมือนเดิมครับสองคู่ใน YouTube นะผมที่จะมาฝากพวกพี่นะผมและส่วนที่เหลือเพิ่มเติมนะผมจะเป็นชุดโครงการหรือตัวเน้นตัว V นะครับหรือทงทีเด็ดนะผมเดี๋ยวเราเจอกันได้ในบ้านดีกว่านะครับผมก็ฝากพวกพี่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจผมด้วยและใครที่อยากตามเข้าบ้านนะครับผมจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับแอด ไลน์มานะครับผม แอท เอ็น เอ็ม ดี สิบสาม อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้สองคู่ที่อยากจะหยิบยกมาให้เนี่ยครับผมเป็นทีมจาก ปารากวัยนะครับเป็นลีกจากปารากวัยนะครับผมพรีเมียร์ลีกครับเป็นทางด้านอย่างเชโลโปเตโน่นะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านอย่างทรินิเดนเซ่นะครับผมคู่นี้ในการพบเจอกันมานะครับส่วนใหญ่แล้วหรือว่า head to head เท่าที่ผมดูมานะผมหรือว่าหาข้อมูลมาได้บ้างเล็กน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านอย่างเจ้าบ้านนะครับเชโลโปเตโน่ที่เป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับที่มี head to head คมกว่าและก็ดีกว่าด้วยนะครับส่วนทางด้านอย่างทรินิเดนเซ่นะผลงานช่วงหลังเขาเองก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะผมแต่ว่าสถิติ ห้าถึงหก เกมให้หลังนะผมเท่าที่เห็นนะครับเกมซะส่วนใหญ่ที่ไปเยือนนะครับโอกาสที่จะเสียประตูหรือแพ้พ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์มากนะครับก็เลยมองว่าวันนี้ นะครับผมเชโลโปติโนนะครับผมค่อนข้างที่จะดูสวยกว่านะครับผมสถิติดูดีกว่านะครับผมแล้วก็ head to head ที่เป็นเอกฉันท์ว่าเจอกันกี่ครั้งกี่ครั้งนะก็เป็นทางด้านอย่างเชโลโปติโนนะครับที่ดูกดและข่มและเอาชนะได้มากกว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นโมเมนตัมไม่ว่าจะเป็นกระแสนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรเตอร์ทุกๆอย่างนะผมวันนี้เจ้าบ้านนะผมยังไงก็ดูน่าสนใจนะผมโอกาสที่จะให้แบ่งใจไปทีมเยือนนะครับผมเผื่อแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ส่วนมากซะส่วนใหญ่แล้วนะครับวันนี้ยังไงก็ต้องมองเจ้าบ้านนะครับผมคือโอกาสผมมองว่าหนึ่งลูกมีแน่นอนนะครับไปลุ้นประตูที่สองได้เลยเนี่ยครับผมเพราะเขาเองก็จ่าฝูงนะครับเกมมันก็จะ เอ่อต้องบอกว่าเขาเองก็ถ้าถ้าถ้ามองจากตรงนี้ไม่ใช่จ่าฝูงลองจ่าฝูงดีกว่านี่ครับลองลองจ่าฝูงดีกว่านะครับผมลองจ่าฝูงดีกว่านะผมขอโทษทีนะครับก็มองว่ายังไงก็คงดูเหนือกว่านะครับผมวันนี้คะแนนก็ห่างจากจ่าฝูงเองนิดหน่อยนี่ครับผมคิดว่าวันนี้ผมเองอยากให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างเชโลโปเตโน่นะครับผมมีโอกาสจะชนะมากกว่าวันนี้นะครับผมไปที่เจ้าบ้านได้เลยครับผม ส่วนคู่ที่สองนะครับผมเราจะอยู่ในศึก บราซิลครับนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยครับผมเกมเลขที่สองครับพอเลขแรกทางด้านอย่างโครินเธียนครับ แพ้กับทางด้านอย่างยูเวนตูเด้มาแล้วในเกมนัดแรกนะครับผมส่วนในเกมนัดสองนี้โครินเธียนเองกลับมาเล่นในบ้านนะครับเจอทางด้านอย่างยูเวนตูเด้นะผมเกมวันนี้โจทย์มันรู้ๆกันอยู่แล้วอย่างน้อยต้องบังคับชนะในเกมนะครับบังคับชนะในเกมหนึ่งลูกเสมอไม่ได้แพ้ก็ยิ่งไม่ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าอยากจะผ่านเข้ารอบเลยวันนี้ต้องชนะถึงสองประตูนะครับผมขาดเหลือกันต้องเกินสองประตูเขาเองถึงจะเข้ารอบเลยนะครับก็วันนี้โจทย์มันบังคับอยู่แล้วในตัวนะครับผมมันยังไงวันนี้โครินเธียนเองก็ต้องบังคับชนะยูเวนตูเด้ให้ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าพูดถึงในการพบเจอกันมานะครับคู่นี้มันเป็นบอลค่อนข้างที่จะสูสีกันมากๆนะครับผมเหมือนกับถ้าจะเหลื่อมล้ำเองก็ชนะ หนึ่งลูกถึงสองลูกแค่นั้นนะครับผมส่วนวันนี้นะครับโครินเธียนเองเนี่ยในเกมล่าสุดนะครับเล่นเอาซะเหนื่อยเลยนะพอเจอทางด้านอย่างพาเมงโกมาในเกมลีกเนี่ยนะผมสู้กันสุดมันนะครับในเก้าสิบนาทีจบมา สองหนึ่ง เป็นโครินเธียนชนะนะเพราะแต่ในเกมนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเขาเองเนี่ยมีผู้เล่นรวมกันเนี่ยนะครับผมโดนโทษแบนไปถึงสามรายเลยทีเดียวส่วนทางด้านอย่างยูเวนตูเด้ครับในเกมนัดล่าสุดครับบุกไปเสมอกับทางด้านอย่างกุยาบามาครับที่ ศูนย์ศูนย์ นะผมวันนี้ก็น่าจะเตรียมความพร้อมมาดิบดีครับผมแต่ว่าดูในเรื่องโมเมนตัมดูในเรื่องกระแสแล้ววันนี้นะครับผมมองว่าในการโฟกัสเนี่ยเจ้าบ้านอาจจะมีเกมที่ต้องโฟกัสมากกว่าคือในเกมนี้ถ้าเกิดแพ้ตกรอบทันทีนะผมยังมองว่าวันนี้นะผมอย่างน้อยหนึ่งลูกครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วันนี้มีโอกาสเชียร์เชียร์โครินเธียนดีกว่านะผมฝากไว้ด้วยครับสองคู่วันนี้เซอร์โรโปเตโนและโครินเธียนส่วนที่เหลือแนวทางเพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยวผมจะวางไว้ให้ในครอบครัวด้วยกันนะครับผมวันนี้ฝากพี่ๆเชียร์สองคู่นี้ด้วยนะวันนี้กอล์ฟออฟไซด์ขอลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ